สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของคุณสมบัติของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังมีหลายๆท่านที่ยังสอบถามกันเข้ามาในเรื่องของ อายุของผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกนะครับ แล้วก็วุฒิการศึกษาจริงๆแล้วต้องใช้วุฒิการศึกษาระดับใดในการสมัคร รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ รวมถึงประเด็นข้อสงสัยในเรื่องของการดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีแต่ว่าเขาเริ่มนับตั้งแต่เมื่อใดแล้วสามารถจะเป็นนายกเนี่ยติดต่อกัน2วาระได้หรือไม่ ตรงนี้นะครับก็ยังคงมีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ถือว่าเป็นการมาทบทวนมาทำความเข้าใจให้ชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ ในพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องก็คือ พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 เขาได้บัญญัติเอาไว้ในมาตรา 58/1 ในเรื่องของคุณสมบัติผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยว่าจะต้องมีคุณสมบัติและก็ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งตรงนั้นจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะเลยนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูในประเด็นเรื่องของอายุและวุฒิการศึกษาของท่านนายกเนี่ย กำหนดเอาไว้ดังนี้นะครับว่า วงเล็บ1ท่านนายกผู้ที่จะสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า35ปี นับถึงวันเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้น อายุครบ35ในวันเลือกตั้งก็สามารถสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับ เพราะฉะนั้นอายุไม่ต่ำกว่า35ปีนับถึงวันเลือกตั้ง ข้อต่อมาแล้วจะต้องจบการศึกษา วุฒิอะไรนะครับ จะต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าเช่นมัธยมศึกษาปีที่6หรือวุฒิปวช หรือเทียบเท่าก็ได้นะครับต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ แล้ว ถ้าไม่ได้สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจะทำอย่างไรสมัครได้ไหม ก็กฎหมายก็ยกเว้นให้นะครับถ้าไม่ได้มีวุฒิการศึกษาตามนี้เนี่ย ก็อาจจะเคยเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้เคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นเช่นสมาชิกสภาเทศบาล ก็ได้นะครับ หรือเคยเป็นผู้บริหารท้องถิ่นเคยเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาแล้วนะครับหรือเป็นสมาชิกรัฐสภาเช่น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาเป็นต้นนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับ ต่อมานะครับ ประเด็นเรื่องของวาระการดำรงตำแหน่งเนี่ยก็ยังมีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับในมาตรา 58/2 นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ4ปี นับตั้งแต่เมื่อใดนับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับไม่ได้นับวันที่มีการรับรองนะครับคุณผู้ชมหมายความว่า เลือกตั้งวันไหน แล้วปรากฏว่าอีก1เดือนรับรองผลเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเริ่มดำรงตำแหน่งตั้งแต่1เดือนหลังจากที่มีการเลือกตั้งเขาให้นับย้อนกลับไปตั้งแต่วันเลือกตั้งเป็นระยะเวลา4ปี แต่จะดำรงติดตำแหน่งติดต่อกัน2วาระไม่ได้ นะครับหมายความว่า ถ้าได้รับการเลือกตั้งแล้วเนี่ยอยู่ครบ4ปีแล้วลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่ ปรากฏว่าได้รับการเลือกตั้งอีก4ปีนะครับ ตรงนี้เนี่ย ในสมัยต่อไปไม่สามารถจะสมัครรับเลือกตั้งได้อีกนะครับ ต้องเว้นไป1สมัยนะครับ ในวรรคต่อมาเนี่ย ในกรณีที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ดำรงตำแหน่งไม่ครบ4ปี ถือเป็น1วาระหรือไม่ ถ้าดำรงตำแหน่งไม่ครบ4ปีเขาให้ถือเป็น ก็ให้ถือเป็น1วาระ เพราะฉะนั้นนะครับ เราลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเนี่ยปรากฏว่าได้รับเลือกตั้งแล้วดำรงตำแหน่งไปเพียง1ปี แล้วมีการยุบสภาหรือมี ด้วยเหตุอันใดต้องพ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็น1วาระแล้วนะครับไม่ต้องให้อยู่ครบ4ปีก็ได้นะครับถึงแม้ดำรงตำแหน่งเพียง1ปี2ปี3ปีแล้วออกจากตำแหน่งไปเนี่ยก็ถือว่าเป็น1วาระนะครับแล้วถ้าท่าน ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกได้รับการเลือกตั้งอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นวาระที่2ซึ่งจะดำรงตำแหน่งครบ4ปีหรือไม่ก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเป็นวาระที่2แล้วเป็น2วาระติดต่อกัน จะดำรงตำแหน่ง จะสมัครรับเลือกตั้งอีกไม่ได้นะครับ กฎหมายบอกว่า จะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อพ้นระยะเวลา4ปีนับแต่วันพ้นจากตำแหน่ง เพราะฉะนั้นการนับวาระเนี่ย2วาระติดต่อกัน ในแต่ละวาระไม่จำเป็นต้องครบ4ปีก็ได้นะครับ แต่ว่าการเว้นระยะหลังจากครบ หลังจากที่เราดำรงตำแหน่ง2วาระติดต่อกันไปแล้วเนี่ย ให้เราเว้นวรรคไป4ปี นับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งนะครับจึงจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้อีกนั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับก็เป็นประเด็นข้อสงสัยที่คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะ ปัจจุบันนะครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับผมทำคลิปนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ 17 มกราคม ปีพุทธศักราช 2567 โดยสรุปแล้วเนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง และจะต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือวุฒิม.6 หรือเทียบเท่า แต่ถ้าไม่ได้จบวุฒิการศึกษาเหล่านี้ก็จะต้องเคยเป็นสมาชิกสภาตำบลก็ได้สมาชิกสภาท้องถิ่นอื่นๆเช่นเทศบาลเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้หรือเคยเป็นผู้บริหารท้องถิ่นก็คือเคยเป็นนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้นะครับหรือใครเคยเป็นสมาชิกรัฐสภาก็ได้ และการดำรงตำแหน่งนั้น การดำรงตำแหน่งเนี่ยคราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้ง แต่จะดำรงติดตำแหน่งติดต่อกันเกิน2วาระไม่ได้นะครับ การดำรงตำแหน่งเนี่ยถ้าไม่ครบ4ปีก็ถือเป็น1วาระแล้วเมื่อพ้น วาระที่2ติดต่อกันไปแล้วต้องเว้นระยะ4ปีจึงจะ ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้นะครับ ทีนี้หลายคนก็สอบถามว่าแล้วสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีวาระ ดำรงตำแหน่งจะต้อง สามารถเป็นติดต่อกันได้ไหมนะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับสมาชิกสภาเนี่ย พ้นจากตำแหน่งไปแล้วสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้อีกเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นไม่เกินกี่วาระเพราะฉะนั้นสมาชิกสภาเนี่ยสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้ตลอดเลยนะครับไม่กำหนดว่าจะต้องกี่วาระ อย่างไรนะครับสมัครได้ ไม่ได้กำหนดวาระเอาไว้นะครับ